อันนี้ยอมรับมันเกิดจากการทรมานตัวเอง แล้วก็ พอหลังจากนั้น พอหลังจากนั้นเอ่อ น้ำหนักมันเริ่มลงมาแล้วใช่ไหมลงตามเป้าเป้าของเราคือสี่สิบแปด พอมันลงตามเป้าปุ๊บเฮ้ยมันเริ่มรู้สึกแบบ ทำเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว มันเริ่มพี่เริ่มรู้สึกแบบเวียนหัว แต่พี่จะบอกเลยนะพี่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าการที่พี่ลดน้ำตาลพี่ไม่ได้งดไปเลย งดไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำพี่ค่อยๆลดลงมาพี่ไม่ได้งดไปเลยเพราะฉะนั้นอาการเหวี่ยงวีนไม่มี ไม่ได้มีเหวี่ยง feel แบบหิวน้ำตาลแล้วขาดยาหรือมือสั่นหรืออะไรไม่มี ไม่ได้เป็น feel นั้นเราค่อยๆลดเรารู้ว่าเราต้องเติมน้ำตาลช่วงไหน กินกินหน่อยได้ไหมนิดหน่อยไม่หวานมากหวาน ยี่สิบห้าจากหวานห้าอ่าหวานร้อยมาเป็นห้าสิบมาเป็นยี่สิบห้า ตอนนี้พี่ก็กินยี่สิบห้าหวานยี่สิบห้าหวานน้อยพี่ไม่ได้แบบไม่หวานเลย ไม่ได้ไม่ใช่แตงโมที่เออผลไม้ที่กินได้ก็คือแตงโม แล้วก็ พอหลังจากนั้นมาใช่ไหมเราก็เริ่มรู้สึกว่าน้ำหนักเราโอเคตามตามเป้าละ ก็จะเป็นขั้นตอนของการ balance ตัวเอง ซึ่ง โอ้โหที่ผ่านมาเรารู้สึกหนักหน่วงมาก อาการเดียวที่พี่เป็นก็คือนะวูบ เวลาที่พี่ลุกนั่งถ่ายรูปหรือจับมือหรืออะไรเงี้ยพี่จะแบบ หน้ามืดแล้วพี่ก็จะจับจับมือนิรันดร์เลยพี่ก็บีบมือบีบมือนางอะไรเงี้ยบีบมือนางแบบว่า อีกแล้วอีกแล้วเป็นอีกแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยก็เลยไปหาข้อมูลอีกมันก็เลยแบบทำให้เราเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะการที่เราลดน้ำหนักมันไม่ใช่ว่าเราต้องไปหักดิบมันเลยเว้ยมันคือการ balance ร่างกายตัวเอง เรามีความสุขในการกินได้ในทุกๆวันแต่เราแค่เลือกกิน แต่ก็ไม่เป็นไรเมื่อกี้เราก็ลองดูไงเพราะเราอยากลดลงไงแต่มันก็ดีนะมันทำให้เราได้เออ ลดลงมาได้ขนาดนี้ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนระบบตัวเองใหม่ balance balance การกินหาวิธีการกินให้มันดีขึ้นให้มันพอดี คนรอบข้างก็จะไม่ได้อึดอัด <laughs> ก็จะไม่รู้สึกว่ากินอีกแล้วเหรอวะกินอีกแล้วเหรอวะแต่ว่าเวลาที่พี่ไปข้างนอกพี่ก็กิน เอ็ม เค กินร้านส้มตำกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรได้ปกติแต่ว่า เราเลือกกินเลือกเส้นกินอะไรเงี้ย บางทีถ้าก๋วยเตี๋ยวอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใส่กระเทียมเจียวอาจสิเป็นน้ำใสที่ว่าเป็นน้ำตกต้องสิแม่ แล้วก็เลือกแบบพิเศษเนื้อหรือหมูหรือไก่อะไรที่มันเยอะๆขึ้นก็พยายามเน้นผักเน้นโปรตีนอะไรเงี้ย อืม ไลฟ์บ่อยๆนะคะ คิดถึงพี่แอนคิดถึงเหมือนกัน น้ำตาลที่พี่แอนเลือกกินเลือกพี่ก็จะกินหญ้าหวานยูหญ้าหวานเธอหญ้าหวานมันหวานมากเลยนะ เธอลองลองไปซื้อดูไปซื้อดูส่วนมากพี่แอนจะซื้อของใน TikTok ไง เวลาเรา search ดูอะอะไรที่เป็นแบบคีโตหรือ clean อะไรเงี้ยก็ลองดูมันก็จะมีหมดเลยมีน้ำทรงน้ำซอสมี มีซอสมีปลาร้ามีน้ำปลามี น้ำมันมีทุกอย่างอะที่เป็นของปกติมีทุกอย่างเลย ก็ เข้าไปหาดูอยากได้อะไรอยากได้เส้นอะไรเส้นบุกตอนนี้ก็เหมือนข้าวเลยมีข้าวไอ้นี่ด้วยมีข้าวบุกคือเหมือนข้าวเลย ความรู้สึกรสชาติเหมือนกันเดะ ทุกอย่างดี ต้องลองดูค่ะลองดูลองดูเราแค่ปรับปรับการกิน มันก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยทีนี้อย่างของพี่อ่ะพี่ก็จะรู้ว่าอ่ะพี่เป็นคนกินมื้อเดียวแล้วแล้วตอนนี้กระเพาะพี่มันมันแค่เนี้ย พี่ก็จะรู้สึกว่าเออสักพักนึงมันจะย่อยย่อยแล้วก็จะหิวอีกละ ก็จะมีนี่ ก็จะกินอันนี้ก่อนทำงาน ก็จะเป็นสามอย่างก็คือมีโปรตีน ขี้เกียจเช็คเองไงขี้เกียจล้างแก้ว <laughs> ก็จะมากินอย่างนี้ แล้วก็ กินแบรนด์รังนกแล้วก็กินเจนยูเหมือนเดิมทุกอย่าง ในทุกวัน อืม คิดถึงมาไลฟ์บ่อยๆนะจ๊ะ ย่าหวานหยดเดียวจริง ไลฟ์กับพี่บอย พี่แอนพอลดน้ำหนักมีปัญหาผิวแตกลายไหม พี่แอนแตกอยู่แล้วเพราะพี่แอนเป็นคน เป็นคนอุ้ยหน้าสดมากเธอฟิลเตอร์มันหายไปแล้ว เออ เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนผิวบางผิวบางมาก เห็นไหมเห็นเส้นเลือดไหม หญ้าหวานเป็นน้ำใช่ค่ะ เห็นเส้นเลือดไหมมันบางมากอะผิวเป็นคนที่เกานิดนึงจะเป็น คือโดนอะไรก็ช้ำไปหมดทีนี้มันก็จะแตกลาย แตกลายตรงแบบ ตรงก้นนะแตกตรงก้น ขา หน้าขาบ้าง นิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วก็ อยากใส่แว่นตา